สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel นะครับแหล่งเรียนรู้ทางด้านไอที คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาสอนนะครับวิธีนะครับผมตั้งค่านะครับให้คอมพิวเตอร์ PC หรือโน้ตบุ๊กนะครับให้เล่นเกมได้เร็วนะครับแล้วลื่นขึ้นนะครับผมโดยที่ ทำให้ใช้ทรัพยากรในการเล่นเกมได้สูงมากขึ้นนะครับผมโอเคครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่ต้องการจะทราบวิธีการตั้งค่าให้เล่นเกมเร็วขึ้นในคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับก่อนอื่นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับเอาเคอร์เซอร์เมาส์นะครับมาที่ตรงนี้ครับเป็นรูปแบตเตอรี่นะครับแบบนี้คลิกขวาครับผม มาที่ power option ครับผม คลิกมาแบบนี้นะครับคราวนี้ให้คุณผู้ชมนะครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับให้คุณผู้ชมมาที่ create a power plan นะครับ ให้คุณผู้ชมนะครับผม พิมพ์ไปเลยครับผม high performance นะครับตรงชื่อ plan name นะครับตรงนี้นะครับ พิมพ์ไปเลยนะครับผม แล้วก็ให้คุณผู้ชมมาติ๊กตรงนี้ครับ high performance ครับ ตรงที่ radio button นะครับ หลังจากนั้นกด next ครับ แล้วก็ create ครับผม พอคุณผู้ชม create เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้คุณผู้ชมมาเลือกตรง high performance แบบนี้นะครับเรียบร้อยนะครับผม คือนะครับการที่เรามาตั้งเป็น high performance นะครับจะทำให้คอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กของเรานะครับสามารถรับไฟนะครับได้เต็มประสิทธิภาพในการเล่นเกมนะครับ มันต้องมีข้อดีกับข้อเสียอยู่แล้วถูกต้องไหมครับผมจะมาบอกข้อเสียในการตั้งค่าเป็น High Performance ก่อนนะครับข้อเสียนะครับก็คือว่า แบตของเรานะครับ จะหมดเร็วเครื่องจะร้อนเร็วนะครับผมแนะนำให้ทำเฉพาะตอนที่เราจะเล่นเกมนะครับให้มาตั้งเป็น High Performance แต่ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เล่นเกมนะครับใช้งานปกตินะครับไม่ได้ทำอะไรมากมายดู YouTube ฟังเพลงทำรายงานหรือทำอะไรที่ไม่ได้เล่นเกมนะครับผมแนะนำให้มาที่ Balance นะครับ ขอบอกเลยครับ เนี่ยถ้าแปลเป็นไทยก็คือแนะนำนะครับเขาวงเล็บไว้เลยนะครับให้ใช้อันนี้แต่ถ้าเล่นเกมมาที่ High Performance เลยครับ ถ้าเรามาที่ High Performance รับรองเลยครับการที่เราเล่นเกมนะครับจะเสถียรมากขึ้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ เราต้องเสียบ ปลั๊กไฟกับแบตด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราใช้แบตเฉยๆนะครับ ไอ้ตรงที่เป็นแบตนะครับที่เราชาร์จเรียบร้อยจะหมดเร็วมากนะครับถ้าเล่นเกมเนาะแต่ถ้ามีปลั๊กไฟเสียบสายนะแนะนำเลยครับเขาจะรับไฟได้ดีมากแล้วจะทำให้ เล่นเกมนะครับเพิ่มประสิทธิภาพในการใช้งานคอมแล้วเล่นเกมได้ดีขึ้นเลยนะครับอันนี้เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับผมไม่ยากเลยนะครับสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้นะครับลองนำไปประยุกต์ใช้กันดูก่อนนะครับได้ผลไม่ได้ผลยังไงนะครับคอมเมนต์ไว้บอกด้วยนะครับ ถ้าได้ผลก็บอกด้วยนะครับถ้าไม่ได้ผลก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับผมจะได้ดู feedback นะครับแต่ผมลองแล้วนะครับการเล่นเกมดีขึ้นนะครับผม ถือว่าโอเคเลยนะครับ ในการใช้ High Performance มาใช้งานนะครับ พอเล่นเกมเสร็จแล้วแนะนำนะครับ อย่าลืมนะครับ ให้เรามาเหมือนเดิมครับ ตรงนี้ครับ Power Option นะครับ คลิกขวานะครับ มาที่ Balance นะครับ เนี่ยนะครับ เพียงแค่นี้ครับ ก็กลับมาสู่ปกตินะครับ อันนี้เป็นเทคนิคง่าย ๆนะครับ ผมคุณผู้ชมท่านไหนนะครับ ที่ต้องการนะครับ จะแก้ปัญหาที่ว่าเล่นเกมไม่เต็มประสิทธิภาพเกมเด้งออกบ่อยอะไรแบบนี้ครับ มาที่ High Performance หรือถ้าไม่เล่นเกมมาที่ Balance นะครับ ลองนำไปประยุกต์ใช้ดูครับผม โอเคครับ ส่วนคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะ อาจจะได้ไม่พลาดสาระดีๆแบบนี้นะครับ ก็ส่วนคลิปวันหน้านะครับ อยากให้ผมสอนอะไรก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอด้วยนะครับ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับผม ส่วนคลิปวันนี้นะครับ NN สอนใช้คอมพิวเตอร์ Channel แหล่งเรียนรู้ทางด้านไอทีสวัสดีครับ